เปิดภาพ เกรซ-กิฟท์-กิกี้ ลูกสาวอดีตนางเอกดัง นาถยา แดงบุหงา สวยได้แม่มาเต็มๆ เป็นอีกอดีตนางเอกดังที่หายหน้าออกจากวงการสำหรับกุ๊ก นาถยา แดงบุหงา ที่วันนี้เราจะพาทุกคนมาส่องความสวยของลูกสาวทั้ง 3 คนของคุณกุ๊กกันค่ะ โดยคุณกุ๊กได้เข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย จากการถ่ายแบบ และการเป็นพิธีกรทางช่อง 7 จนมีโอกาสได้แสดงละคร ภาพยนตร์ มีผลงานสร้างชื่ออย่าง ข้างหลังภาพ อย่าเพราะมีชู้ เกมมหาโหด ผลงานละครสงครามปาก มัจจุราชจำแลง คนมีข่าว วิมานไม้ฉำฉา บ้านศิลาทราย จนกระทั่งกุ๊กได้แต่งงานและใช้ชีวิตกับสิริน เบญจสิริวัลสามีนักธุรกิจ โดยที่นาตยาได้ช่วยงานธุรกิจของสามีมาตลอด ซึ่งเป็นธุรกิจประเภทอสังหาริมทรัพย์ และยังมีลูกสาวด้วยกัน 3 คน คือ เกรซ สิรินสิยา กิฟสิชานาถ กีกี้ สิตานัน โดยเกรซยังสนใจทางด้านกีฬาสุขภาพความงาม ส่วนกิฟยังเรียนจบทางด้าน Financial Law King's College London และกีกี้จบจาก Berkeley University